เสี่ยวหลงเปาของเรารสชาติกลมกล่อมเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้ามากเลยค่ะ แป้งขนมปัง 120 กรัม แป้งบัวแดง 80 กรัมนะคะ แป้งมัน 20 กรัม จริงๆจะให้ดีต้องใช้แป้งมันฮ่องกง แต่เราไม่มีเราใช้แป้งมันธรรมดาไปก็ได้ค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณ1/8ช้อนชา นั้นเราก็ใส่น้ำเดือดลงไปสักนิดนึง นิดนึงดูก่อน ประมาณครึ่งถ้วยดูก่อนนะคะ เรานวดแป้งด้วยมือนะคะ ถ้าน้ำมันดูน้อยไปก็เติมลงไปทีละนิดค่ะ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆ หมักแป้งไว้ 1-2 ชั่วโมงค่ะ ใช้ผ้าขาวบางชุบน้ำคลุมไว้หรือแรปไว้ก็ได้ ซุปนะคะ เราใช้เจลาตินผง ก็คือแช่น้ำไว้สัก2ช้อนชา ใส่น้ำเปล่าลงไปสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ แช่ทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ เนื้อสัตว์ที่เราใช้ต้มน้ำซุปสมัยก่อนเขาใช้หนังหมูใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราจะใช้อะไรก็ได้เพราะเรามีเจลาตินแล้ว ของเราตอนนี้เรามีหมูบดเราก็ใส่หมูบดลงไปนะคะ สัก 5-6 ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเกิดเป็นกระดูกหมูหรืออะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปสัก2ถ้วย ขิงนะคะ หั่นเป็นแว่นใส่ลงไปสัก 4-5 แว่น ต้นหอมส่วนหัว ก็ใส่ไปสัก 5-6 หัวก็ได้ค่ะ เราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วเห็ดหอมหรือซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ 2 ช้อนโต๊ะ ใส่พริกไทยลงไปนิดนึงให้หอมๆนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปสัก1ช้อนชา ซีอิ๊วดำใส่ลงไป1/8ช้อนชานำไปต้มจนเดือด แล้วก็เคี่ยวอีกสัก 5 นาทีก็พอไม่กรณีที่เป็นหมูสับ เจลาตินที่แช่น้ำแล้วลงไปนะคะ คนให้เจลาตินละลายแล้วก็น้ำซุปเดือดอีกครั้ง รินเอาแต่น้ำนะคะ ใช้ภาชนะที่เป็นโลหะจะช่วยทำให้น้ำซุปแข็งตัวเร็วค่ะ รอให้เย็นตัวลงนิดนึงแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นค่ะ ตัวไส้นี่นะคะ เราก็ใช้เป็นหมูบด2ขีด ใส่ลงไปในเครื่องบดเลย ก็ใส่น้ำมันหอยลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทย ใส่ไปครึ่งช้อนชา ซอสปรุงรส1ช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาวหรือซีอิ๊วเห็ดหอม1ช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนชา น้ำมันงา1ช้อนชา ผงปรุงรส1/8ช้อนชา ก็ใส่แป้งมันลงไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเป็นแป้งมันฮ่องกงก็ดี แต่ของเราไม่มีเราก็ใช้แป้งมันธรรมดา เอาไปบดรวมกันให้หมูเด้งเนียน อันนี้ก็เนียนดีแล้วนะคะ เราจะใส่ชามแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นให้น้องเซ็ตตัวค่ะ เราหมักแป้งมาครบ 2 ชั่วโมงแล้ว จากนั้นเติมเนยขาวหรือน้ำมันหมูลงไปประมาณ 10 กรัม นวดต่อให้แป้งเนียนนะคะ แต่วันนี้เราจะลองนวดด้วยเครื่องเลย น้ำซุปของเสี่ยวหลงเปาพอเราไปแช่ช่องฟิตแล้วนะ เราก็จะออกมาเป็นแข็งๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามาตัด เอามีดหรืออะไรก็ได้นะคะ ตัดให้เป็นชิ้นๆเลย ส่วนไขมันด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะตักออกนะคะ อันนี้คือแป้งที่นวดไว้นะคะ เราจะชั่งแป้ง ส่วนมากเสี่ยวหลงเปาเนี่ยเขาจะชั่งอยู่ที่ 25 กรัม แต่ของเราจะเป็น 30 กรัมนะคะ แป้งที่เราปั้นไว้เราเอากลับไปใส่อ่างผสมได้นะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ จะได้ไม่แห้ง เวลาปั้นจะได้ปั้นง่ายๆนะคะ ที่ใช้เป็นแป้งนวลใช้เป็นแป้งมันนะคะ สำคัญของการทำเสี่ยวหลงเปาก็คือไม้กึ่ง คือปั้นเป็นแป้นกลมก่อน หลังจากนั้นก็กึ่งเลยค่ะ พยายามให้ตรงปลายบาง แล้วก็ตรงกลางหนานิดนึง พอคลึงออกมาเราจะได้แผ่นเสี่ยวหลงเปาแผ่นเบลเลอร์อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอาไส้ใส่ไปเลยค่ะ คือจะใส่น้ำซุปลงเพิ่มลงไปประมาณ 1 ใน 3 ของไส้แล้วกัน เนื่องจากมีน้ำหนักเราจึงต้องวาง จีบเหมือนซาลาเปาไส้หมูสับอย่างเงี้ยเลยค่ะ นะคะที่เราจะเอาไปนึ่งเราก็ต้องเอาไปแช่น้ำให้น้องอิ่มน้ำก่อนนะคะ ก็คือแช่ไว้สักแป๊บหนึ่ง ทาภาชนะที่นึ่งด้วยน้ำมันเหมือนอย่างขนมจีบนะคะ เพราะน้องจะติดหนักมาก ใส่น้องลงไปนึ่งนะคะ ก็อย่าใช้ไฟแรงนะ นึ่งประมาณ 10 นาทีค่ะ สุกแล้วนะคะ ลักษณะแบบนี้ คล้ายๆขนมจีบกับซาลาเปา ก็คือรับประทานกับขิงซอยแล้วก็จิ๊กโฉ่วค่ะ หลงเปาที่เราจะเก็บไว้ให้ลูกค้าเวลาลูกค้าสั่งเราถึงไปนึ่งนะคะ นี่เวลาเก็บเนี่ยต้องใส่ถุงพลาสติกแยกไว้นะคะ ใบละใบเลยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่รวมคราวที่แล้วใส่รวมไปปรากฏว่าน้องติดกัน แล้วก็เวลาแกะออกมาปรากฏว่าแตกค่ะ เราต้องใส่แยกนี้นะคะ แล้วเวลาลูกค้าสั่งเราก็จะเอาไปใส่กระทงใบตอง แล้วก็เอาไปนึ่งทั้งกระทงเลย